สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรที่ใช้ในการบำบัดอาการโรคภัยต่างๆ โรคที่ว่านี้ก็คือนะครับเกี่ยวกับอาการปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหลังปวดเอวและเป็นสมุนไพรที่สำหรับคัดสรรมาวันนี้3ตัวหลักๆนะครับถ้าหากตัวใดตัวหนึ่งไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราใช้3ตัวชนิดนี้นะครับในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคของผู้หญิงผู้ชาย โรคปัจจุบันปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเมื่อยปวดตามกระดูกปวดเมื่อยตามร่างกายชะงัดนักแหล่ติดตามชมเลยครับ วิธีการกินการใช้สมุนไพรชนิดแรกที่เราจะมาทำการรู้จักกันในการที่จะมาบำบัดโรคของผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยและนะครับวัยกำลังทำงาน สมุนไพรตัวหลักๆที่ผมจะพูดถึงวันนี้ตัวชนิดแรกก็คือลูกใต้ใบ ลูกใต้ใบเราจะเอาสมุนไพรลูกใต้ใบเนี่ยซึ่งมีสรรพคุณก็คือ แก้เจ็บหลังปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดเมื่อยตามร่างกาย เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ก็คือทั้งต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบกิ่งดอกผลของเขานะครับในของส่วนที่แห้งใช้ขนาดประมาณ 15-30 กรัม สมุนไพรชนิดที่2ก็คือสมุนไพรที่เป็นตัวหลักในการคัดสรรมาวันนี้สมุนไพรมายาราบเราจะใช้ทั้ง5หรือเขาเรียกว่าทั้งต้น ในของส่วนที่แห้งไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบกิ่งดอกผลนะครับมีหนามที่แหลมคมแต่ก็มากด้วยสรรพคุณ วันนี้นะครับแก้ปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อปวดตามกระดูก ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหลังปวดเอวได้อย่างสบายเลยสมุนไพรตัวหลักตัวที่2นี่ก็คือ มายาราบเราจะใช้ขนาดประมาณสัก 15-30 กรัม สมุนไพรชนิดที่3ตัวหลักเช่นกันท่านผู้ชมที่คัดสรรสำหรับวันนี้สมุนไพรรากปลาไหลเผือกเราจะใช้ในของส่วนที่แห้งประมาณ 5-8 แว่นหรือขนาดประมาณสัก 5-15 กรัมในของส่วนที่แห้งที่เป็นแว่นๆแล้วผ่านการตากแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการที่แก้ปวดหลังมีสรรพคุณปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยปวดตามกระดูก ปวดตามข้อได้อย่างชะงัดนักแลอันนี้ตัวหลักตัวที่3ก็คือรากปลาไหลเผือกนะครับตัวหลักๆคัดสรรมาวันนี้ ในการอาการปวดข้อปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยตามร่างกายปวดตามกระดูกได้อย่างชะงัดนักแล น้ำส่วนที่เราจะใช้ในการต้มก็คือ 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตร และเวลาในการต้มน้ำเดือดก็คือ 10-15 นาทีน้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆหลังอาหารตอนเช้ากลางวันเย็นครั้งละประมาณ1แก้ว อาการที่เป็นอยู่ก็จะชะงัดนักแลสิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรชนิดนี้ 3 ตัวหลักๆในการคัดสรรวันนี้ แก้ปวดตามข้อปวดหลังปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกายและปวดกระดูก ได้อย่างชะงัดนักแลสมุนไพรลูกใต้ใบไมยราบ รากปลาไหลเผือกชะงัดนักแลสิบอกให้